บุญใหญ่กำไรชีวิต
ฤดูทำบุญ หมุนเวียนอีกทีเป็นประเพณีดังเดิมของไทยคือทอดกฐิน
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินและผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนและกุฏิเจ้าอาวาสณวัดห้วยปลาดุกตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีในระหว่างวันที่ 29-30 ตุลาคม 2565 นี้กำหนดการ วันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม 2565 เวลา 18:39 น.เจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐินสามัคคีณ ศาลาการประเรียนวัดห้วยปลาดุกกลางคืนสนุกคึกครื้นสถานเวทีกับคอนเสิร์ตรำวงย้อนยุคมาตรฐานวงใหญ่บ้านไทยคอมโบ
โอ้ยอดกันยา เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผาดบาดใจงามยิ่งกว่านางใดทั่วในแผ่นพื้นโลกา
วันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคม 2565 เวลา 9:39 น.คณะองค์กฐินใหญ่องค์กฐินเล็กและผ้าป่าสามัคคีประกอบพิธีแห่รอบวิหารหลวงพ่อสมหวังสมปรารถนา3รอบเวลา 10:39 น.ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ทั้งหมดที่มาร่วมงานถวายผ้าไตรองค์กฐินสามัคคีและผ้าป่าสามัคคีพร้อมกันทุกๆรูปเวลา 12:39 น.ประกอบพิธีถวายผ้าไตรองค์กฐินใหญ่องค์กฐินเล็กและผ้าป่าสามัคคีพร้อมกันทุกคณะเจ้าภาพองค์กฐินใหญ่ 100,000 บาทขึ้นไปเจ้าภาพองค์กฐินเล็ก 10,000 บาทขึ้นไปเจ้าภาพผ้าไตรองค์กฐิน 2,000 บาทขึ้นไปและเจ้าภาพกองผ้าป่าสามัคคี 1,000 บาทขึ้นไปประธานองค์กฐินบริษัทโกศลสถาปัตย์จำกัดนำโดยคุณโกศลหรือเฮียเสงเฉลิมกิจพาณิชย์และครอบครัว อย่าลืมอย่าพลาด 29 ตุลาคมนี้ฉลององค์กฐินร่วมสนุกครึกครื้นกับคอนเสิร์ตรำวงย้อนยุคมาตรฐานวงใหญ่บ้านไทยคอมโบงานนี้เที่ยวฟรีรำฟรีตลอดคืน
เจ้าขุนเครื่องพี่เรื่องไรดูน้อยอกน้อยใจร้องไห้ฮือ เจ้าคง โดนหลอกเจอชายพินปอกหลอกลือเจ้าไม่เจียมตนเห็นคนลำลือริเป็นแม่มือจึงต้องตรอมใจ